นะเรียนกับคุณครูพี่นันเรียนแบบนี้นะครับ ให้มันรู้ไปว่านักเรียนไม่เก่งนะครับ We do not drink sea water. Do นะครับ เป็น verb to do นำมาช่วยในกรณีที่ในประโยคนี้มีคำกริยาอยู่นะครับ เพราะคุณครูบอกแล้วว่าไม่มี modal verb can เป็นไว้ถึงหน้า 80 นะครับนะมาดูstream สดกันเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีท่านผู้ชมเข้ามาดูstream สดก็ไม่เป็นไรนะครับ มาดูย้อนหลังกันได้นะครับผม Listen and read นะครับ ให้ฟังและก็ให้อ่านนะครับ Listen and repeat นะครับ ให้ฟังและก็อ่านตามนะครับ repeat อ่านตามถ้า read อ่านเฉยๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราก็มาฟังเสียงต้นฉบับกันอีกนะครับนะ ก่อนที่จะมาฟังครูพี่นันอ่านและแปลให้อีกทีหนึ่ง
CD Script 39 for Student's Book. Activity 2. Listen and read. A. Listen and repeat.
251 Elizabeth Street, Melbourne 30000, Australia. 21st of June 2012. Dear Winai, I got your name and your address from the International Pen Pal Club. My name is Peter. I'm 12 years old. I'm in the second grade in a junior high school. My favorite subjects are math and science. My hobbies are drawing and watching TV. What are your hobbies? I like sports. I play soccer and swim. There are four people in my family. My parents, my sister Jennifer, who is 14, and me. We have 10 birds as pets. Would you like to be my pen pal? Please write to me and tell me about yourself and your family. Best wishes, Peter Green.
โอเคครับ ในเมื่อเสียงต้นฉบับจบไปแล้ว เราก็มาฟังการแปลจากคุณครูอภินันท์กันนะครับ นั่นก็คือสถานที่นะครับ 251 Elizabeth Street ก็คือถนนอลิซาเบธนะครับ ในเมืองเมลเบิร์นนะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ ประเทศออสเตรเลียนะครับ ประเทศออสเตรเลีย ลงวันที่ 21 มิถุนายนนะครับ วันที่ไวยพจน์ลาบวช เอ๊ะเกี่ยวกันหรือไม่ 21 มิถุนายนนะครับไวยพจน์ลาบวช Dear วินัยนะครับ สวัสดีวินัย วินัยที่รัก I got your name and your address from the International Pen Pal Club. ฉันได้นะครับ got แปลว่าได้นะครับ ได้รายชื่อนะครับ เป็น verb ช่องสองนะครับ ผ่านมาแล้ว ได้รายชื่อของคุณนะครับ และก็ที่อยู่ของคุณมาจากInternational Pen Pal Club นะครับ แปลว่า ได้มาจากเพื่อนนะได้มาจากคลับนะครับคลับที่ติดต่อ เพื่อนทางจดหมายนานาชาตินะครับแปลว่าอย่างนั้น My name is Peter ฉันชื่อปีเตอร์นะครับอ๋อคุณครูยังไม่ได้เขียนให้ตรงนี้ต้องเขียนให้ด้วยนะครับ ฉันชื่อปีเตอร์ ฉันอายุ 12 ปีนะครับ ฉันกำลังเรียนอยู่ในนะครับเกรดที่2นะครับ second grade ในระดับ2งั้นเถอะในระดับ2นะ ในระดับ2ในโรงเรียนนะครับ Junior High School นะครับ High School แปลว่าโรงเรียนมัธยม Junior แปลว่าเล็กๆนะครับนะ คุณครูยังไม่ได้ใส่ให้ว่า เล็กๆนะครับนะเล็กๆหรือว่าสาขานะครับนะ Junior เนี่ย นะครับแปลว่าเล็กๆหรือว่าสาขาของโรงเรียนมัธยมที่เป็นสาขาใหญ่นะครับนะ Junior High School My favorite subject วิชาที่ชอบของฉันคือนะครับวิชาคณิตศาสตร์และวิชาวิทยาศาสตร์ Hobby งานอดิเรกนะครับงานอดิเรกของฉันนะครับ คือวาดภาพและดูทีวีนะครับ What are your hobby แล้วงานอดิเรกของคุณล่ะคืออะไรนะครับ ฉันชอบ กีฬามากๆนะครับฉันชอบเล่นฟุตบอลและก็ว่ายน้ำนะครับนะ There are มีนะครับ There are แปลว่ามีนะครับ นะ มีสมาชิกอยู่4คนนะครับ four people ในที่นี้แปลว่า4คนนะครับนะไม่ใช่4ประชาชนนะครับนะ4คนลูกนะ people เนี่ยเวลา four people อย่างนี้เราต้องแปลว่า4คนนะครับ มี4คนในครอบครัวของฉันนั่นก็หมายความว่าครอบครัวของฉันมีสมาชิก4คนนะครับ ก็คือพ่อและแม่นะครับ my parents พ่อและแม่ของฉันก็2คนแล้วนะครับ แล้วก็ my sister ในที่นี้คุณครูแปลว่า พี่สาวแต่น่าจะหมายถึงน้องสาวนะครับเพราะอายุเจนนิเฟอร์อายุ14อายุ14นี่อยู่ม.2 ส่วนปีเตอร์นี่นะครับเรียนอยู่ในโรงเรียนมัธยม เอาเป็นว่าตรงนี้น่าจะเป็นน้องสาวนะครับนะปีเตอร์ก็ประมาณนี้แหละประมาณ14 15เพราะฉะนั้นปีเตอร์น่าจะแก่กว่า น้องสาวนะครับ สักปี2ปีนะไม่เกิน2ปีนะครับนะ เพราะเรียนอยู่มัธยมนะครับ มัธยมระดับ2ก็น่าจะม.2 น้องสาว14ก็อายุเท่าๆกันเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเป็นน้องสาวก็แล้วกันนะครับนะ น้องสาวหนึ่งคนนะครับชื่อว่าเจนนิเฟอร์นะครับซึ่งอายุ14นะครับ Jennifer who is 14นะคุณครูยังไม่ได้แปลให้อีกนะครับนะ Jennifer อายุ 14 นะครับ ต้องใส่กันไปด้วยอายุ 14 นะครับ และก็ฉันนะครับ อยู่กัน 4 คน We have 10 birds as pet นะครับ as pet ในที่นี้คือเรามีสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็คือนก 10 ตัวนะครับนะ ก็เลยแปลว่าเราเลี้ยงนกไว้ 10 ตัว แค่นี้ก็ได้นะครับ เป็นที่เข้าใจในภาษาไทย แต่ถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ แปลว่าพวกเรามีนะครับนก 10 ตัวในฐานะที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ as แปลว่าในฐานะนะครับนะ Would you like to be my pen pal? คุณอยากจะเป็นเพื่อนติดต่อทางจดหมายกับฉันหรือไม่นะครับ Please write to me นะครับ โปรดเขียนกลับมาหาฉัน and tell me และบอกฉัน about yourself เกี่ยวกับตัวคุณเองนะครับ and your family และก็เกี่ยวกับครอบครัวของคุณด้วยนะครับ คุณครูแปลไวไปหน่อยนะครับนะ แต่พยายามแปลให้ทุกคำศัพท์แล้วนะครับลูกนะ ลงท้ายด้วยจดหมายว่า best wishes นะครับ wishes แปลว่าความปรารถนาความประสงค์นะครับ best แปลว่าดีที่สุด ก็แปลว่าด้วยความปรารถนาดีนะครับนะเขาลงท้ายจดหมายแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไร ลงชื่อปีเตอร์กรีน นะครับ เอตอนนี้ระบบเสียงรู้สึกว่าได้แล้วเสียงฟังดังใช้ได้แล้วโอเคครับงั้นมาเข้าในเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้ โอเคครับ read and say true or false นะครับ ให้อ่านนะครับทั้งหมดนี้ทั้ง 8 ข้อและให้ตอบว่าถูกหรือผิดหรือว่าจริงหรือเท็จนะครับ ข้อ 1 นั่นก็คือ Peter Green is a student Peter Green เป็นนักเรียนใช่หรือไม่ใช่นะครับ เพราะเขาเรียนอยู่ในชั้นในระดับ 2 นะครับนะ the second grade นะครับ in junior high school. He live in England นะครับ ไม่ถูกนะครับ เขาไม่ได้อาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษ เขาอาศัยอยู่ใน ออสเตรียนะครับนะ เออออสเตรเลียโทษทีครับนะ ข้อที่ 3 He like math and science นะครับ เขาชอบวิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ อันนี้ถูกต้องนะครับนะ เขาบอกว่าเขาชอบสองวิชานี้นะครับ He has one brother นะครับ เขามีน้องชายหรือพี่ชายอยู่หนึ่งคนนี้ไม่ถูกนะครับ เขามีน้องสาวหรือพี่สาวอยู่หนึ่งคนนะครับ ชื่อว่าเจนนิเฟอร์นะครับ ซึ่งมีอายุ 14 ปีนะครับ He has 10 birds ใช่เลยนะครับ เขา นะครับมีนกอยู่ 10 ตัวนะครับ as a pet ก็คือเลี้ยงไว้ในฐานะสัตว์เลี้ยงนะครับนะ คือเขามีเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ 10 ตัว คือนกว่างั้นเถอะ Jennifer is his sister นะครับ ถูกต้องนะครับ Jennifer เนี่ยเป็นพี่สาวหรือน้องสาวนะครับนะในเนื้อเรื่องเมื่อกี้คุณครูแก้ว่าน้องสาวก็ให้พี่สาวหรือน้องสาวเป็นว่างี้ดีกว่านะครับนะเป็นกลางไปเลยนะครับ เพราะ Sister เนี่ย เขาให้แปลว่าพี่สาวก็ได้น้องสาวก็ได้นะครับ ถูกต้องครับ อ้าวคุณครูยังไม่ได้ขีดให้นะครับนะ นก10ตัวถูกต้องนะครับเจนนิเฟอร์ถูกต้องนะครับ He likes to draw and play soccer นะครับ เขาชอบวาดภาพ และก็เล่นฟุตบอล ถูกต้องนะครับนะ โทษทีครับ เขาชอบวาดภาพนะครับวันนี้เมื่อกี้นะครับ วาดภาพดูทีวีนะครับ เล่นฟุตบอลแล้วก็ว่ายน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับ ข้อ 7 นี่คือคำแปลนะ ข้อสุดท้ายนะครับ เขา he does not like to swim เขาไม่ชอบว่ายน้ำผิดนะครับนะ เพราะเขาชอบว่ายน้ำนะครับ นะ โอเคนะครับ นี่คือคำแปลนะครับ คุณครูพี่นันแปลให้สดๆเลยนะครับ ไปดู หน้าสุดท้ายกันนะครับ